อยู่ไกลวัว
สวัสดีครับ ตอนนี้กำลังจะเดินทางกลับนะครับ
ใต้ท้องใต้ท้อง
ฟ้าฝน ลมพายุ
พัดกระหน่
พัดกระหน่ำ
ำกำลังมา
อ้าว อ้าวขอเสียงหน่อยครับสกายพี่สุนิ
หลบก่อน
สุนิเลย
เอากล้องหน่อยกล้องหน่อยถ่ายวิดีโอ
อย่าเหยียบพี่แม่
ปาไปนั่งหลัง
นั่งไหนไม่ต้องมานั่ง
นั่นตรงฝาท้าย
วันนี้เป็นทริปโกสุมพิสัย
เดินมาตรงนี้เดินมาตรงกลางให้พี่กับพี่หน่อย
กินข้าวริมแม่น้ำชี นี่แหละครับคือทางเข้า <laughs> แล้วตอนนี้กำลังจะออกครับกำลัง โอ้ รถติดครับ เดี๋ยว
เอาเกียร์ต่ำเกียร์ต่ำ
กล่องหลังเงินแห้ง
เร็ว
เร็วคน
เข็นรถครับ เข็นรถครับ
เออ
ค่อยๆนะค่อยๆนะช้าๆนะ เดี๋ยวไปอ่ะ
เอาเลยเดี๋ยว เอาไปเอาไป โอ้
เดี๋ยวถอยก่อน
เดี๋ยว
ไปจิ้ม
ถอยถอย
ไปเดิน
เย้ พี่คน
เอาไปห้องเอาไปห้องเอาไปห้อง
คน
ไปดูห้องเลย
เดี๋ยวขอพักการถ่ายแค่นี้ก่อนนะครับ